โฟร์ดีบ็อกซ์
เฮ้ย
หรือว่าหรือเริ่มแล้วคุณครู
อ้าวแล้วคุณเนี่ยเข้าบ้านยัง
เข้าบ้านอยู่
เข้ามาแล้ว โรบินกำลังตอก
โอเค
เป็นไงคุณครูได้ปะ
บ้านอยู่เลย
ได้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 ออกไปนอกบ้านเลยปะ
เฮ้ยวันนี้ดวงดีดวงดีฝนตก
ฮะ
ดวงดีป้าบอคอแตกอะไรทำไมข้างนอกมันกลางคืนน่ะ
ฝนตกด้วยฝนตกด้วย
เอ
มันมันฝนตกหนัก
ด็อกเตอร์เดวิด
โอเคโอเคมายืนยืนยืนกันเปิดกันตรงหน้านี่แหละมา
เวแล้
มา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 เอายืนยืน
ว
ยืนยืนยืน
เปิดเพลงเปิดคลิปเปิดคลิปเปิดคลิปคลิป
โอเค
เปิดคลิปด้วย
หนึ่งสองสาม
โมชิโมชิสวัสดีทุกท่านนะคะโยโย่
โย
อยู่กับเกปุริเกเกมเมอร์แล้วก็เอาเฮ้ยทำไมเราเรียกตัวเองเกปุริวะ
โยโย่
ปาปิรัต
เฮ้ย
เกบุรีแหละโอเคอยู่กับเกเกโซล่าและก็เกคูนะครับผม
ใช่ใช่ใช่
วันนี้เราอยู่กับเกม Stardew Valley ใน part ที่เราไหนก็ไม่รู้แต่ตอนเมื่อกี้ฟ้าแลบเข้าหน้าผมเลยแล้วผมก็กระตุกไปแล้ว
อ่ะ
โอ้
เอ้ยเดี๋ยวลืมไปของเต็มอยู่นี่ว่ะ ก
เฮ้ยพวกนายเห็นฟ้าแลบป่ะเมื่อกี้
็ เฮ้ยมันช่าง
ฉันไม่เห็นเลยอ่ะเกมเกมเมอร์
มันช่างทรมานจิตทรมานใจเหลือเกิน part ที่แล้ว อุตส่าห์อุตส่าห์แอบไปตกปลาไอตัวนั้น <laughs> กี่ part ก็ไม่รู้ปรากฏ <laughs> ยังไม่ได้ตกไม่ได้ปลา
ทำไมแม่งกระ มันกระดูกระตุกกระตุกจังวะ
ไอปลาตัวนั้นมันมันแข็งแกร่งแค่ขนาดนี้
มันดูแข็งแกร่งมากเลยนะ
ปลาอะไรวะโซละ
ปลาอะไรก็ไม่รู้อ่ะแต่เราพอ
สวัสดีครับป้า
ปรากฏว่าเป็นเกย์ปรากฏว่าเป็นเกย์
ให้ผมเดิน
กล่องแรกกล่อง
โซ
แล้วกระตุกกระตุก
กล่อง
ลา
เป็นช่วงๆเกมบุรีจะทำอะไรเนี่ย
แรกกล่องไหนวะ ไงโอกามิ
แล้วว่าเรา แล้วว่าเราไปใช้ตังค์ต่อดีกว่า
เฮ้ยเรากระตุก เรากระตุกแป๊บนึงเดี๋ยวนะ
มันกระตุกเหมือนกัน
ต้นอะไรวะเนี่ย
แต่ห้ามออกเกมนะเฮ้ย
เออครับ มันก็นายก็กระตุกเหรอ
กระตุกเป็นช่วงน่าจะเป็นเพราะฝนตกกันแหละ
เออฉันกระตุกช่วง เกมบุรีทำอะไรอ่ะ
คนที่ตกอยู่ทางโน้น
เกมบุรีทำอะไร
เหม็นถึงคน ทาง
ทางนี
นี่
ใช่เหรอ
้ ยังอยากได้ยินทุกเรื่องไอ้กระตุกจริง
เออคุณกิฟต์ เราได้เมล็ดกาแฟมาด้วยอ่ะ
เย่เราได้มาเล่นอะไรก็ไม่รู้เก็บไว้เก็บไว้
ดีดีดี ซัมเมอร์เก็บไปไปก่อนโซละ
เอาเฮ้ยจะแค่กดคลิกก็ยังกระตุกเลยแหละ special berry
นี่นี่เก็บไป
ไม่ใช่ special นี่หว่า space อะไรทุกอย่าง
โคตร ขายเลยแล้วกัน
ใส่เข้าไป
ทำไมไม่กระตุก
อ่าเราต้องการอะไรนะเออเรา
กระตุกเพราะอะไรอังโห
ไม่รู้
เก็บบอสไว้นิดนึงดีกว่า น่าจะเป็นเพราะฝนแหละเพราะฉันอยู่เฉยๆแล้วมันก็ไม่กระตุกนะ
เจอ
เออเอ๊ะฉันดู quest หน้าหนาวไปดิ หน้า quest ของจากหน้าหนาวเรา
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณครูกรีดการ์ดอะไร
โอเคใส่อันนี้ไปแล้วฮะ ดังนั้นอันนี้ก็
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใส่เข้าไป
ทุกคนกันเอ้ยไม่ใช่ทุกคนดิบางคนมันเป็นภาษาต่างดาวด้วยโคตรโหดเลย
ใช่ต้องรอเขาแก้ภาษา
ตั้งแต่ part ตั้งแต่ part ก่อนหน้านู้นเลยเนาะใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะคุณคินก็ว่าฉลาดมากค่ะดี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 
ใช่เราว่าจะไปคุยขยะบ้านลุงแหละ คุณนี่ ไม่ดีเลย
นี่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  summer ใช่ไหมฤดู
เออใช่
สวัสดีอเล็ก เห็นผัวฉันไหม
เออ เออใช่
ตึ๊ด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 
เรายังขาดอะไร
ตึ๊ด
อะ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 
โอเค
อะ
วันนี้เราลงเหมืองดีกว่าไหม
อะ
โห
ทำไมทุกคนต้องล็อกบ้านให้เราเข้าบ้านเดี๋ยวนี้ ไป
มันยังเช้าอยู่ในแปดโมงเช้าใจเย็นดิ
อะละอะละอะละ
แปดโมงเช้าอยู่เลยแกรีบเหรอ
แปดโมงเช้ามันมันสายช่วงเวลา
เจ้าพวกโง่ทำไมไม่ตื่นขยันหน่อยตื่นไวๆหน่อย
จะบ้าเหรอ
ที่ผ่านมา สวัสดีค่ะสวัสดีน้องๆทุกคนนะคะมันคือความจริงที่ต้องยอมรับว่าพี่กิฟชอบไลฟ์ดึก ใช่แล้วค่ะไลฟ์ดึกค่ะ
นี่เขาเรียกนี่เขาเรียก
น้องๆที่ดูใน YouTube อาจจะงงนะคะว่าทำไม ไลฟ์อะไรพี่กิฟลงคลิปไม่ใช่หรออ๋อคือคลิปนี้นะคะถ้าอยากจะดูสดๆต้องมาดูในการีน่านั่นเองนะคะ
ใช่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 โอ้ร้านบัวเข้าได้
แฮ่
บอด
แล้วสุดยอดเลย
ไลฟ์ดึกนี่
สวัสดีครับป้า
ถามเลยตีสองของจะตีสามเนี่ยเขาไม่น่าเรียกไลฟ์ดึกแล้วล่ะเรียกว่าไลฟ์ใกล้เช้า
โอ้
แต่ทุกคนยังเหลือเงินเหลือศูนย์แล้วนะ
ฮะ
เหลือเงินเหลือศูนย์อะไรอะ
อะไรนะ
อ๋อว่าเดี๋ยวเดี๋ยวสักพักนึงเงินจะเหลือศูนย์แล้วนะ
ทำไม
ทำไมคุณจะไปขายของเงี้ย
เออจะไปซื้อต้นไม้มาปลูกเพิ่มอ่ะ
เดี๋ยว
ปลูกอะไรเยอะว่าแรงงานคนมีอยู่สามคน
โป๊ะขอโป๊ะก่อนขอโป๊ะก่อน
อ๋อปะโป๊ก่อนปะโป๊ก่อน
เฮ้ยฟ้าผ่าฟ้าผ่า
ตาตาดาตาดาตาดาไลฟ์เช้าเถอะ
โอเคหมดแล้ว
แต่แต่แต่
ตา
แต่แต่แต่แต
ดาตาดาตาดา
่ เดินกระตุกเป็น
ตา
ร้อง
วิวิเลยชิบหาย
ร้องก็ไม่ร้องก็ไม่ใช่เพลงเดียวกัน
เป็นเพราะอะไรอะคุณครูลองหยุดอัดก่อนไหม
เออเดี๋ยวลองดูลองดู
เอ้ยอันนี้ของใคร
เป็นเพราะโปรแกรมอัดหรือเปล่าคอมไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยเปล่า
โอเค
อืม
เป็นเพราะ แหลก
ครับ
ไม่ไหวอะไรอย่างเงี้ยเปล่า
ม้วนม้วนคัมภีร์ของคนแคะเนี่ยเหลือแค่ม้วนม้วนเดียวแล้วก็จะฟันภาษาคนแคะออกเลยนะ
ฟันเลยเหรอ
ฟังฟัง
เมื่อกี้นายพูด
อืม
พูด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 ฟันฟันฟัน
ฟันคอเขาขาดเลย
อืม
ง่ายไปทำงานกับโจจ้ายแล้วเหรอ
อี
เหนื่อยบ้างนะเนี่ยเห็นทุกวันวันเอาแต่กวาดพื้น
น้ำผึ้ง
โอ้ยนะ
เพิ่มดอกไม้โอเค เออเราให้ของขวัญใครไม่ได้เลยฮะ
อืม โอเค
เอ้ย เออจำจำได้แล้วไอ้จดหมายเมื่อน่าจะประมาณสองวันก่อนของในเกมอ่ะ จำได้แล้วคือเราได้สูตรทำปลาปลาดิบจาก
เกมพอดี
คุณลุง
ได้แล้วเหรอ
แล้วนะ เออ
อะไรวะ
แล้วก็ยังได้สูตร
ทุกคนเราจะบอกว่า
ยังได้สูตรทำอาหารอีกสูตรหนึ่งด้วย
บอกว่าอะไรคุณครู จะบอกว่า
เออบอกว่าตอนนี้มัน ค้างไปทั้งหมดแล้ว
อ้าวเฮ้ย
ฮะ
อ้าวกรรม
พวกคุณสองคนเล่นกันไปก่อนแล้วกันกว่าจนกว่าผมจะเปิดตู้ใหม่ได้เดี๋ยวมา
เปิดตู้ใหม่
ตู้ใหม่นี่คือคอมเหรอ
ใช่ย้ายเครื่องแล้วเพราะว่าเครื่องนี้มันไม่ไหว
อ๋อ โอเค
เออ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
กิปุริ
เดี๋ยวจะตอนย้ายตู้เอ้ยได้
อ๋อ
เฮ้ยอันนี้
ย้าย
โอ้เธอมาพอดีเลยมาช่วยฉันเล่นหน่อยสิจ๊ะ
artifact
ฉันน่ะเป็นเมียโซล่านะแต่ฉันก็อยากจะนอกใจโซล่าด้วยการชวนเธอเล่นเกมมาจ้า
แค่เล่นเกมก็ถือว่านอกใจแล้วเหรอ
อ๋อเหรอไม่ใช่เหรอ อะไรกิปุริช่วยฉันหน่อยโซล่าคราวที่แล้วช่วยฉันแต่คราวนี้โซล่าไม่อยู่อ่ะเธอก็มาช่วยฉันแทนเถอะนะ แม่งภาคนรกเลยค่ะ
ฉัน นะ แล้วดูวิธีพากย์สิ
โอ้เอางี้เอางี้ถ้าหากเธอมาช่วยฉันเล่นเกมแล้วก็ฉันจะให้รูปคอลเลคชันโซล่าชีเปลือยกับเธอนะฉันแอบถ่ายไว้แหละ
พวด จะบ้าเหรอ
<laughs> เราโอเคได้เลย
ขอให้โดนซอมบี้ตีตาย
เออโหดร้าย ตามดาวไปแล้วเนี่ย
ตามดาวไปแล้ว
เล่นยังไงวะเนี่ย
โชคดี bye bye
เอ
เออวันนี้ได้ artifact ใหม่แต่อย่าเพิ่งเอาไปใส่ดีกว่า
โอ้โห
เราลงเหมืองกันก่อน
แล้วแอบบิเกลทำไมมันตายง่ายวะ
ก็ไม่เห็นเลยไงว่า
สุดยอดไปเลยกิบุริฉันตายอีกแล้วเนี่ย
ก็ไม่เห็นเลยว่าเขาเล่น <laughs> เล่นอยู่เอ้ยก็ไม่เห็นเลยไงว่าตั้งแต่เข้าไปในบ้านเนี่ย <laughs> ปรากฏว่าเขาตายตลอดเนี่ย
โอ้ย โอ้
และแล้ว ก็สิ้นอีกหนึ่ง
แอบบิเกลอย่า แล้วจะยืนเฉยๆให้มันตีเพื่ออะไรแอบบิเกล อย่ามายืนเบียดฉันฉันสับสนตัวเธอเนี่ย
<laughs> เมื่อกี้นี้รู้สึกเห็นกบโดดลงไปในน้ำเนี่ย เออจะว่าไปตู้เกมอีกตู้นึงนะเมื่อไหร่มันจะเล่นได้เหรอต้องทำยังไง
เอ๊ะไม่รู้อ่ะ
อยากเล่นจูนิโมการ์ด
ไอ้ ความเท่ของเรา โอ้สุดยอดเลยกิบปุริเธอได้สุดยอดท่าไม่ตายล่ะ
อืมอืมมาเลยมาเลยมาเลยเจ้าพวกโคทั้งหลาย
ไอ้
ห้องที่เขตนี้มีแร่ดีๆไหมเนี่ยมีมีแต่แก้ว
โอ้
มามาโอ้โหเมล็ดกาแฟแล้ว ทำไมเจ้าตัวพวกนี้มัน drop เมล็ดกาแฟเนี่ย
ไปไปไปแอบบี้แอบบี้ ไม่รู้ไม่รู้
แล้วมีหินปริศนาตกลงมาด้วย what the
ว้า แต่ได้ปืนดีๆ
จีจี
แอบบี้
โอเคลงอีกชั้น โอ้ shit ชั้น monster มีแต่ monster เข้ามาเจ้าพวกโค
นี่กี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยแอบบี้ชวนฉันเล่นเกมฉันจะไปทำงานฉันจะไปลงเหมือง
นี่มันสิบเอ็ดโมง
โอ้ย แอบบี้เดี๋ยวตาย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 
อืม
สุดยอด
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
ไปได้แล้วหรอไปได้แล้วโอเคมาไหมพี่
จ้าเออ
ผ่านด่านทันที
เฮ้ยได้
โอ้
ไม่
เกมแหละดูตำนานใช่ใช่เอ๊ะสนุกจังเลยสนุกกันตอนเล่นไก่โซล่าอีก
เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยแน่ แน่ดู
ขอบคุณมากเลยGibPuri เดี๋ยวฉันจะให้ character ภาพชีเปลือยโซล่าให้กับเธอดูนะ
มองดูดูดูเจ๊แกผ้าดู
เฮ้ ดูยิ้มดูยิ้ม
หน้า
ได้จะขอบใจมากเลยแอปปี้ฉันจะเอาไปขายให้ครู
หน้าหน้าตบ เฮ้ย เดี๋ยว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 เอาสลาไปฝาดเลย
เนี่ย
โอ้ยอีกข้างคาวเวน
ซัมเมอร์
มาเข้ามา ลงมาดิ เออ เออ
เอ่อ
จะเก็บอันนี้ก็ไม่ได้เก็บโอ้ย
พรุ่งนี้ละกันข้าวโพดนะคะข้าวโพดนี่เป็นสุดยอด item แล้วล่ะ
มีเดี๋ยวนะมีคอร์สอยู่ตรงไหนนี่อันเดียวด้วย โอ้ชั้นนี้มีเพลงมันต้องมีประเด็น
ใช่ใช่ชั้นนี้มีเพลงต้องมีประเด็นแน่
โอ้แต่ที่แน่ๆลงมาปุ๊บเจอบันไดเลย เหล็ก เฮ้ย artifact อันไหน
ๆไปนอนกันนะฝันดีค่ะ
artifact อันไหนซ้ำนี่ทิ้งดีกว่า
ไม่ใช่ไหนซ้ำก็ทิ้งทิ้งไปโซละ เอ๊
หินเพียบ
ให้ของขวัญคนไม่ครบแฮะแต่ไม่เป็นไรช่างมันก่อน จะไปลงเมืองเมืองเมืองจะไม่ได้อะไรท่ะ
แต่ว่าไปเธอดูดวงแล้ว หรือยังเนี่ย
ดูดวงแล้ววันนี้ดวงดี
เหรอ ฉันมาชั้นสองก็เจอกองทัพ monster เลย
อืม บอกว่าวันนี้ดวงคุณจะมีโชค
โอเค ชั้นสี่แปด
โซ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 ลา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 
เอเหล็กสาม ฟอสโอ้โหเหล็ก เหล็กเพียบ
เด็กเพียบ
เหล็ก เด็กไอ้อยู่ช่องเธอนู่น
เอ๊ะ
เนี่ยมีแต่เด็กนั้นนั่นเลยที่ดูคลิปนี่เนี่ย ไม่หลับไม่นอน
อ่า
โอ้เจอบันไดตัวหนึ่งแล้วครับ
พอดีเลยอ่ะ เออเพราะเหมือนได้ข่าวว่าทีมงาน เอามาลงแล้วแต่หาไม่เจอแสดงว่าน่าจะมอด
อะไรเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
พูดถึงอะไรงงแบบ
ไม่รู้ว่าอ่านอ่านที่น็อตพิมพ์ พี่กิฟต์ไลฟ์อีกวันไหนคะไม่รู้เหมือนกันค่ะ แล้วแต่อารมณ์พี่เลยละลูกเอ้ย ไม่โซละ
ไม่
เอากรรม
<laughs> จริงๆจริงๆวันนี้จริงๆเพราะ Stardew หมดคลังแหละจริงๆเพราะ Stardew หมดคลัง
อ๋อก็ว่าอยู่ ทำไมพื้นมันแปลกๆเว้ยพื้นเดินเดินไปพื้นมันมีรูเป็นหย่อมๆฟ้าผ่าพื้น
เออ ฟ้าผ่าพื้น
เออ
โอ้ เอาของเต็มโอ้ยทิ้งอะไรดีเนี่ย artifact เก่าแล้วกันอ่าดินด้วยเออ
อุ๊ย ไอ้ห่าเอ้ย แม่งเซ็งเป็ดเลยค่ะ
เออยังเหลืออะไรอีกโอ้ยตรงนี้ก็มีเอ้ยตัดสินใจยากไปเอาอะไรทิ้งดีเนี่ย
เออ
เออ โอ้ยทำไมมันยากงี้ในสมอง อันนี้
เอ๊ะอย่างนี้แหละ
อ่าอันนี้เก็บได้ทุกวันนะทิ้งดีกว่า
ไปแล้วเราไปลงเหมืองมาดีกว่าแสดงว่าข่าวลือสินะเราต้องรอไปอีกนานแค่ไหน
ทิ้งด้วย หมายถึง หมายหมายถึง
อ๋อ
multi แน่เลยเขาบอก
มัลติมัลติ
เขาบอกว่าแบบที่เอาลงในคอมเนี่ยมันจะมาหลังช่วง summer ในโลกจริง
อืม
ตอนนี้ตอนนี้มันมีแค่ที่อยู่ในอะไรนะเครื่องคอนโซลส่วนแบบที่ลงในคอมเนี่ยต้องรอหลัง
อืม
summer นู่น หมายถึง <laughs> พวกเราต้องเปิดเทอมกันให้หมดก่อนเราถึงจะมีโอกาสได้เล่น
เปิดเทอมให้หมดเลยเหรอ
<laughs> ก็หลัง summer ก็คือช่วงช่วงเปิดเทอมของฝรั่งเขาอะ
เอ๊ะสอนเราใช้ดาบอะไรอยู่อะ
เอ่อ
ดาบเบดอะไร
damage แปดถึงสิบแปด
โอเค
โอ้ไม่มีทางลงแสดงว่าต้องเปิดหาเอง
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ไปแล้วเราไปด้วยเราจะไปลุยเหมือง ทำสายล่อฟ้าเลยค่ะพี่กิฟต์ฟ้าจะได้ไม่ผ่าลงพื้น
มีของทำหรือยัง
อ๋อเปียงทำไม่ได้อะค่ะยังไม่ปลดล็อกอะแน่ๆค่ะยังไม่ปลดล็อกเลย อืมเฮ้ยมันชอบเห็ดนี่หว่าเอาเห็ดไปให้ดีกว่าอย่าได้อย่าทำซาชิมิให้ เป๊ปปี้เร็ว
เออจะว่าไปคนใน Stardew เนี่ยชอบกินซาชิมิกันเยอะนะตามที่อ่านมา
ๆอืม ใครมาเฮ้ wake up แล้วเนี่ย
เฮ้ยทางลงมาแล้วโอเคของในกล่องสมบัติคือรองเท้า
ประเด็นคือเปิดไปดูไม่ได้เฮ้ wake up เนี่ย พี่เสียใจด้วยครับโซละ
ฮะ
ผมกำลังจะปิดเทอม พี่นกพี่ครู
เดี๋ยว
พี่นิวคุงไม่เป็นไม่ไม่ไม่เป็นเหรอคะอะไรวะคุยหมายถึงอะไรคะคุยเรื่องอะไรอยู่งงมาก
เดี๋ยวนะมากำลังจะปิดเทอมหมายความว่าไง
นั่นน่ะดิ โอ้ขอบคุณมากเลย
เท้านี้มีแล้วโถเอ้ยขึ้นดีกว่า
ไอ้นั่นเพิ่งจะให้เพิ่งจะเพิ่งจะหัวใจดวงเดียวเองอ่ะ
ผล
โซล่าหัวใจกี่ดวงเหรอถึงได้สูตรอ่ะสองดวงใช่ไหม
สองดวงมั้ง สองดวงมั้งไง
เอาเห็ดไปให้ทุกวันเลยอะไรเงี้ยไอ้เห็ดไปให้สองวัน
ใช่ ไม่อะเราไม่ได้ให้แต่เห็ดเราให้อย่างอื่นด้วย ก็ส่วนใหญ่จะเป็นพวกผลไม้เก็บจากป่า
อืม
เขา เราให้ไอ้แต่พวกอาหารน่ะว่างั้นดีกว่า แล้วเขาก็รับแล้วก็ขอบคุณมากตลอดเลย
นี่แหละ
อุ้ยอ่ะ
ไม่น่าจะอยู่แถวนี้ ทางลงจ้าอยู่ไหนจ้าอุ๊ยเดี๋ยวละ
เออจะว่าไปความสัมพันธ์ของเรากับครอบครัวนี้ พอได้นั้นน่าจะมา เฮ้ยเซบาสเตียนเอ้ยยังดีนะ
ใครคะเขียนผิดขอโทษค่ะเอ๊ะเออคือน้องอาจจะไม่ได้เขียนผิดก็ได้ค่ะพี่อาจจะอ่านผิด พอดีพี่มันจอเล็กมากเลยค่ะ ย่อแชทจอเล็กมากค่ะอ่านไม่ค่อยมองไม่ค่อยเห็นนะคะ
เขาชอบคอสว่ะไม่ชอบวัด
เออเออใช่แล้วลุงแกชอบเห็ดเฉยๆเหรอเห็ดน้ำตาลเฉยๆเหรอไม่ใช่เห็ดแดงไม่เกี่ยวเนาะ
คือชอบพวกเห็ดที่เป็นสีน้ำตาลนะพวกเห็ดแดงเห็ดม่วงนี่ไม่ชอบเพราะว่ามันเป็นเห็ดพิษ
อ๋อ แม่เอ้ย เฮ้ย ลืมเก็บของในในรถเข็นโอ้ โอ้ยหืม
สาวไอ้
เอาเรื่องเหรอเอาเรื่องเหรอ
สาว artifact ไปใส่
เอาเรื่องเหรอโอ้ย
ปรากฏ ปรากฏได้ artifact ใหม่มาเพียบ แต่ต้องไปโป๊กก่อนอีก
พันล่างๆนี่ถ้าไม่มีเกาะดีๆนี่คือเราจะตายอะเนี่ยโซล่าเอ้ย
อย่ามองเราเรา
โดนตีไม่กี่ทีเราก็จะแย่แล้วเนี่ย
อย่ามองเราเรามีแต่รองเท้ากาก
โอ้ไปละลงรูก็ได้
ๆไอ้อเล็ก วันนี้ไม่ค่อยดีเลยฮะแสดงว่าไม่ชอบฝนนะดิ
เย่เจอทางลงเลยไม่มีแร่ใช่ไหม โอเค ไม่มีอะไรแล้วนะ เย
ฉันอยากจะดื่มน้ำโจโจโจจ้าโคล่าจังเลย
่เก้าห้าแล้ว ใครบอกแซมเหรอ
ใช่ เอานี่ไปก่อนไป ให้ฉันเหรอขอบคุณ
โอ้ยจะตาย เอาอะไรไปเหรอ
<laughs> ผลไม้จากถ้ำน้ำแข็ง
อ๋อพี่ครูพี่นกพี่โซพี่ครูพี่นก พี่นิวคุงไม่เล่นเหรอพี่ครูเดี๋ยวมาค่ะ
คุณครูนี่กำลังหาคอมใหม่
ไปรีคอมค่ะว่าคอมเครื่องนี้เล่น Stardew ไม่ได้ค่ะแหลกโห Stardew เล่นไม่ได้นี่คือโคตรกาเลยนะคอมเนี่ย ว่าไหม
นั่นดิ จะว่าไปมันเป็นเพราะ mod ด้วยหรือเปล่าคือต้องดูก่อนว่า <laughs> เขาเนี่ยแหลกเพราะอะไร
อ่านดิ
อ่าคนนี้ให้นี่ไปเลยให้ดอกไม้ไปแล้วกัน
เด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  เต๊ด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 
โอเคให้คุณทุก
บันไดอยู่ไหนฟะ
คุณลุงนี่จริงๆต้องให้อาหารแต่เราไม่เหลืออ่านี่ไปแล้วกันไม่รู้ลุงชอบไหม อ๋อให้เฉลยขอบคุณ โอเครู้สึกถ้าให้พวกผลไม้กินได้เนี่ยทุกคนจะบอกขอบคุณกันหมดนะ
ให้อะไรไปอ่ะ
ไอ้ผลไม้ฤดูหนาวอ่ะ คือต้องดูว่า status ด้วยว่ามันให้ค่าพลังงานสูงไหมรู้สึกถ้าให้ค่าพลังงานสูงเนี่ย ทุกคนน่าจะชอบกินกัน ถึงให้ของขวัญไม่ได้ก็ต้องมาคุยทุกวันเดี๋ยว <laughs> วันหนึ่งบอกไม่เหมือนเดิม
อืม โอโอข้างคาว ทำไม ทำไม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 โอ้ย
กลับบ้านเอาดีกว่า
นี่นี่ ลงชั้นได้เรื่อยๆนะเราอะแต่ว่าแร่ไม่ค่อยมีเท่าไหร่
จะว่าไปตอนโรบินอยู่อ๋อคุยได้นี่นา อ่า
ไหนๆก็ไหนนะเก็บหินไปต่อทางนะเผื่อ อุ๊ยเจอแร่แหละ
นี่ใส่เข้าไป
อู้แร่แร่แร่
ใส่เข้าไป มีอะไรใส่อีกเอ่อ หมดนี่ยัง
ให้ลุงคนไหนเหรอครับเพชรแหละ สี่ห้า อีกสี่ห้าชั้นพี่กิฟเองสู้ๆมันมีร้อยยี่สิบไม่ใช่เหรอคะ มีกี่ชั้นนะโซละร้อยยี่สิบชั้นปะ
เอออย่าถามฉันฉันไม่เคยลงไปชั้นสุดท้าย
ไหน เอ้
เมล็ดกาแฟไว้กล่องนี้ดีกว่า
นี่นี่นี่ ติดติด
สำรวจรอบบ้านดีกว่าว่ามีอะไรโตไหม
อืม
นี่สี่ทุ่มแล้วโอ้เห็ดในถ้ำโตพอดี
อุ้ยโดนนี่ตายได้เนี่ย
ปึ๊บโอเคมีของให้ เขาชื่อลุงอะไรนะ คุณลุงจอมจัดนี่ชื่ออะไรนะ
โอ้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 
ลี
โอเค ลูอิสอะไรเงี้ยเออไม่ใช่ลูอิสนั่นมัน
ลุยส นี่นะ
ลูอิสนั่นมันนายกปะ
ใช่ลุยสมันนายก
ทางลงอยู่ไหนวะ อีกแค่นิดเดียวอีกแค่นิดเดียวใช่ค่ะร้อยยี่สิบชั้นโอเค
ตัดหญ้าเพิ่มเลยดีกว่าแถวนี้เริ่มรกแหละ
โอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว
แต่มันก็โตใหม่ตัดหน่อยตรงนี้มันไม่ได้อยู่เป็นฟาร์มสัตว์
เนี่ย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  อุ้ยสลาม ตีแรง อย่าให้มันตี เออโอเค เฮ้ย
ฮะ
แอบรอบตุ๋ยอ๋อเปล่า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 เสียวเสียวตายเสียวตาย ไปถอยไปไกลอุ้ยไม่มีของกินแล้วโซล่า
เอาก็ขึ้นมา
อุ้ย
ค้า ค้าประตูลงไปชั้นใกล้ๆล่างสุดก่อนก็ได้
หินยังไม่พออ่ะ นะ เอาเฮ้ยเที่ยงคืนแล้วเหรอ
ใช่ขึ้นรู้เหรอ
เออ
ขึ้นมา
ไม่
ขึ้นมาเมื่อวานหมอก็เก็บตังค์เราไปตั้งสองบาท <laughs> ก็
สองบาทเองนะ
เดี๋ยวจะไปโจจ้า <laughs> เดี๋ยวก็ร้องไห้พอดี เก็บตั้งห้าร้อยในหมอนั่นน่ะแล้วดูตังค์เราตอนนี้ดิ
เอาเฮ้ย
ไม่รู้อ่ะฉันเข้าไปนอนก่อนละ
เฮ้ยโซล่าเดี๋ยวเราตาย
ทำอะไร ทำอะไรอยู่ไหมเนี่ย
เอาขึ้นไงก็ได้วะโหยนี่แดงอ่ะ คืออยู่ที่ชั้นที่เก้าสิบเก้าแล้วว่า แต่เลือดมันไม่พอเลือดมันเหลือสิบเอ็ดอ่ะโดนตีทีเดียวก็ตายเลยขึ้นก็ได้วะดีก็ถอยไปเก้าสิบห้า
โอ้ โอ้
เอ้ยเก้าสิบอ่ะ
เลือกเลือกเลือก <laughs> เลือกทางที่ดีที่สุดก่อนที่จะเอาทางแบบถูก
น้องบอกว่าส่วนใหญ่ชาวเมืองทุกคนชอบสลัดค่ะ ให้เอาสลัดไปให้ได้เลยซื้อได้แต่ตังค์พี่ไม่ค่อยมีดูตังค์พี่สิคะลูก
ใช่แต่
หนูดูตังค์พี่คือตังค์ตังค์ทุกบาททุกสตางค์ต้องใช้ร่วมกันสามคนนะคะ <laughs> เป็นอะไรที่เสียใจมากเลยโซล่าเราได้เลยเราเดินอยู่
โอเคราตรีสวัสดิ์
เฮ้ยวันนี้ไม่ได้เก็บไข่เลยแต่ไม่ทันแล้วล่ะ